ทำไมรู้สึกว่าเซิร์ฟนี่มันเงาๆจังวะให้ไม่มีคนมาหนึ่งหนึ่งเลยเหรอ คือไม่กะจะทำอะไรแล้วนะครับทุกวันนี้เข้าเกมมาก็ล่าค่าหัวนะครับ ดักตบเด็กกระโปงนะครับ เฮ้ย แต่ว่าผมจะขึ้น สามสิบ เอ็ม แล้วนะ ก็คือตื่นเต้นมากที่จะขึ้น สามสิบ เอ็ม เนี่ย เพราะว่าผมไม่เคยขึ้นเลยนะ ตั้งแต่เล่น Blox Fruits มานะ ไม่เคยขึ้นเลยนะครับ นี่จะเป็นครั้งแรกนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ผลพิษ ไม่ใช่สิ ผลแก๊สนะครับ ทุกคนผลแก๊ส แก๊ส ออกเสียงให้ถูกนะ แก๊ส มีตัว S ตัว S นำหลัง แก๊ส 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 เราจะทำการกินเลยนะครับ ก็คืออธิบายก่อนนะผลนี้ ผมไม่ได้เติมเลยนะครับ มันมาให้เองนะ ก็คือ GM แจกนะครับคนดู ก็คือวิธีได้ผลนี้ที่ผมได้รับฟรีก็คือ ผมไม่รู้อ่ะ อยู่ดี GM แม่งก็ส่งมาให้กูอ่ะ กูก็งงเหมือนกัน แม่งยังได้เนี่ย ได้ฟรีเฉยเลย แต่ว่าผลจรวดจะเป็นผลที่ผมเติมนะเออมากินเลย กดตรงไหนเนี่ย เอ่อ no แล้ว เอ้ย นี่ไง กินแล้วไงเนี่ย กินเลยเนี่ย mastery หนึ่งเนี่ย เฮ้ย ผมจำได้แล้ว ผมจำได้แล้ว คุณดูก่อนที่ผมจะได้ผลแก๊สนะครับ อัปเดตก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่าผมมีผลมังกรนี่นะครับหนึ่งผล และตอนนั้นมันอัปเดตใหม่ มันก็ได้ทำการลบผลมังกรให้ผมซื้อผลมังกรใหม่ พอผมซื้อเสร็จ แล้วมันก็อัปเดตรอบที่สองนะครับ ก็คือมันบอกว่าจะทำการ อ่าทำการอะไรวะ คนที่เติมผลมังกรไป patch ที่ยังไม่อัปเดตแล้วอ่ะ มันจะแบบมีแบบอ่าอ่ารางวัลให้สำหรับคนที่เติมไปแล้วนะครับ มีแบบอะไรให้อะไรแบบเนี้ยนะ เผื่อแบบไม่เสียตังค์ฟรีอะไรแบบนี้มั้ง ใครมันทักมาวะ นั่นแหละผมก็ได้เป็นผลแก๊สนะครับ แต่บางคนแม่งก็ยังไม่ได้เลยนะ บางคนอ่ะ พี่ซันแบบเนี้ย เออ พี่ซันเขาเติมอะไรไปมันก็ไม่ได้นะครับ คือคือ GM บิดอ่ะ เออ มันบิดอ่ะ ตรงนั้น คนที่มีผลครบแล้วก็จะไม่ได้นะ แต่คนแบบยังไม่มีผลครบก็ยังได้นะครับ เหมือนกูนะครับ ไม่ค่อยเติมนะครับ อันนี้คือได้ฟรีเลยนะ โอเคทุกคนผมขอเวลาไปฟาร์มก่อนนะทุกคน ก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ขอคนละหนึ่งไลค์ กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์นะครับ อืม คลิปนี้ขอ ห้าสิบไลค์พอนะ ก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับผมแล้ว ขอหนึ่งไลค์ ไปฟาร์มก่อนไปละ ตอนนี้ผมฟาร์มมาจนครบ mastery สามร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทุก skill นะ รู้สึกว่าการเล่นผลแก๊สที่ผมไปฟาร์มมาเนี่ย อ่า มันให้ texture การฟาร์มคล้ายๆผลคิสเนะเลยนะครับ การตีการอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเหมือนคิสเนะเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เบาด้วยนะ น่าจะเบากว่าคิสเนะอีกนะครับ หรือว่าแรงแรงพอๆกันนี่แหละประมาณนี้ แต่ความรู้สึกผมผมรู้สึกว่ามันเบามากนะครับ เอาไปฟาร์มดูแล้วเบามากๆเลยนะ ก็ไม่แนะนำให้เอาผลนี้ฟาร์มนะครับ ฟาร์มเล่นๆได้แต่แบบฟาร์มเพิ่มเวลฟาร์มอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย มันช้ามาก มันไม่แรงนะองตรง ตีธรรมดานี่ไม่แรงเลย แต่ว่าตอนแปลงร่างนี่ก็พอได้นิดหน่อย โจมตีแปดร้อยเองอะคนดู แล้วก็ผมผิดหวังมาก GM แม่งมึงเอาผลใหม่มา มึงแทนที่มึงจะแบบดีกว่านี้อะเนี่ยเวลาตีธรรมดาเนี่ยมันแทนที่จะมีพิษมีแบบมีแบบการ ติดพิษติดอะไรนะครับผลแก๊สเพราะว่าผลแก๊สในการ์ตูนเนี่ยมันจะแบบหายใจไม่ออกหรือเปล่าเวลาเป็นผลแก๊สอะเออเป็นผลที่โกงมากๆในการ์ตูนเนี่ยแต่ว่าในเกมนี้กากมากเดี๋ยวผมจะแปลงร่างลองดูนะครับว่าตอนแปลงร่างเนี่ยมันจะแรงไหมนะโจมตีมันจะเท่าไหร่กันแน่ damage เนี่ยแต่รู้สึกผิดหวังอยู่ดีนะกับผลนี้เอาไปล่าค่าหัวแทบไม่ได้เลยความรู้สึกผมผมเอาไปล่าดูแล้วนะมันไม่ค่อยตึงเดี๋ยวจะมาลองอีกทีนะคนดูหรือมันตึงวะ ผม มันแต่ว่ามันอาจจะตึงก็ได้นะครับเอาไปล่าค่าหัวนะคนดูนี่ในแปลงร่างได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเอา skill ผิดแปลงร่าง นี่นะครับแปลงร่าง เดี๋ยวเราจะมาตีธรรมดาดูซิว่า damage จะเท่าไหร่นะครับตอนแปลงร่าง damage เก้าร้อยเย็ดโคกไม่แตกต่างจากเดิมเลยนะครับเพิ่มมาแค่ร้อยเดียวเองโอ้โหเรียกกันได้เลยว่า motherfucker นะครับอืมแต่มันตีเร็วนะตีเร็วนะครับไอ้เหี้ย GM อุ้ยแต่ว่าดาบเท่ว่ะคนดูดูดิ มันถือดาบอะคล้ายๆแบบอุ้ยตอนแปลงร่างเฟี้ยวดีว่ะดูดิผมเพิ่งสังเกตร่างมันน่ะ hitbox กว้างเปล่าวะ hitbox กว้าง hitbox กว้างนะแต่ก็แล้วแต่คนดูแล้วกันว่าจะไปฟาร์มไหมนะถ้าแบบจำเป็นก็ฟาร์มได้แหละเออแต่ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเอาผลอื่นฟาร์มดีกว่าผลฟ้าอาจจะฟาร์มดีสุดแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยคล้ายๆเกสนี้เลยเนี่ยโจมตีดอกสุดท้ายเนี่ยมันจะมีระเบิดนะครับยิงระเบิดไปอะไรแบบนี้นี่ มาสิมีคนหนึ่งหนึ่งกันไหมหายไปไหนกันหมดเมื่อกี้ยังเห็นหนึ่งหนึ่งกันอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยผลแก๊สว่ะ ผลแก๊สเหมือนกันว่ะผลแก๊สเหมือนกันว่ะโจมตีกูโจมตี มาดิ มาดิ แปลงร่าง โอ้ยโอ้ย motherfuck motherfucker ตอนเราแปลงร่างเราใช้เอ่อ item อื่นไม่ได้เลยนะครับก็คือใช้ได้แต่ผลนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าไม่รู้ กดเกตกดเกตก่อน หูเกือบแตก ไอ้ไอ้เหี้ยผลเผ่ามังกร โอ้โหโห ผมเกือบแตกผมถอยก่อนโอ้ไม่ได้คนกดเกต ถอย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  ให้มันบวกกันก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปแจม มามาอุ้ยแตกหนึ่ง มาเอา เรียบร้อยสอดเด็ดตายเพราะผลโห โดนคอมโบชุดเดียวเข้าไป มาดิ อุย skill สาวอ่ะ แบบนี้กูเล่นผลพิษยังดีกว่าเลยดูทรง ผลพิษน่าจะโกงกว่านะผมว่า เอากูโดนรัด ไม่นะ นี่ไงโดนดาบพิฆาตไปดิ โอ้ยเหี้ยกูโดนรัดไอ้สันนี่รัดกูมาดีมาดีมาดีจะเล่นจะ runner เหรอ runner เหรอฮะ มาดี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  สแปมเหรอมึงจะสแปมกูเหรอมาดิสแปมเสียกันมาดิ มาดิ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  สแปมเหรอสแปมเหรอสแปมเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มาดิ มาดิ เกือบแตก เฮ้ยเฮ้ยเจนดิ แล้วมึงไม่กดเกตกูจะสู้กับมึงยังไงเนี่ยเฮ้ย โอ้โหมาฟัก ไม่เปิด พี โอ พี อ่ะอุ๊ยอ้าว ไอหมอนี่ยังไม่ยอมอีก โอ้โหท่าตั้งไอ skill นี้เป็นอย่างเฟี้ยวเลย เฮียหลบอยู่ต้นไม้ควายเอาออกมาดิ นี่นี่ไงนี่ไง นี่ไงโดนดาบพิฆาต อุ้ย นี่ไงนี่ไง มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิเอาเรียบร้อยโดนสแปม เอาเหรอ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  มันกดเกต โอ้ กูแตกเลยเฮ้ยผมเจอยี่สิบเก้า เอ็ม นี่ว่าเนี่ยเอ้ยพอสู้ได้พอสู้ได้นะพอสู้ได้แหละเออเนี่ยเจอยี่สิบเก้า เอ็ม เลยมาใหม่มาใหม่ยกสอง แล้วเพิ่งตายไปหนึ่งเองนะครับ กูติดเหี้ยอะไรเนี่ยกูติดพิษเหรอ เหมือนเราจะไม่ติดพิษนะไม่รู้ว่าเราติดอะไรเมื่อกี้น่าจะเป็น damage สะท้อนหรือเปล่าของเผ่า มา เล่นสายดาบยัง combo ได้อ่ะ เอาไปแดกโห skill ไกลนะเนี่ย โอ้แตกเลยอ่ะพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้น สามสิบ เอ็ม นะครับผมก็อยากให้มันขึ้น สามสิบ เอ็ม เลยเดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันผมจะมาเล่นเซต combo ขึ้น สามสิบ เอ็ม นะครับผลนี้ก็ถือว่ากากเลยนะครับอย่าหาเล่นนะผลนี้กากมากแต่ผมมีผมมีสี่ผลเลยนะในเนี้ยเนี่ยผมสุ่มได้นะครับโคตรดวงดีนะเนี่ยมีสองผลนะครับในคลังนะแล้วก็ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ไปละเอามึงแตกเหรอใส่แตกผลพระโดนผลพระเกียนไม่ไม่ได้โกงเลยผลเนี้ยมันไม่ได้โกงเลยหนึ่งหนึ่งกับผลพิษเนี่ยผลพิษชนะขาดลอยด้วยนะไปแล้วไปแล้วกดไลค์